สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราไม่อยู่กับเกม Nft นะครับ แต่อยู่กับโปรเจกต์ DeFi ที่ชื่อว่า Royalty Finance ครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มให้คุณสามารถถือเหรียญของเขาไป Staking เพื่อรับผลตอบแทนได้ และขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้มีโฆษณานะฮะ แต่ยังไงก็ตามผมจะมาเล่าตัวโปรเจกต์ให้คุณฟังแล้วกัน หลังจากนั้นคุณลองพิจารณาดูอีกทีแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวโปรเจกต์เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ ตัว Royalty Finance ครับ เป็นโปรโตคอลแบบกระจายอำนาจ ที่จะให้ เอ พี วาย สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ถือว่าสูงอยู่นะฮะ และมีระบบที่เรียกว่า Auto Stake และ Auto Compound ครับ ที่เมื่อคุณถือเหรียญของเขาก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาครับ โดยมีการออกแบบให้มีการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ย โดยตรงเข้าสู่กระเป๋าของคุณในทุกๆ สิบห้า นาทีฮะ ตัวเหรียญของโปรเจกต์ครับ ชื่อว่าเหรียญ Royal มี Total Supply อยู่ที่ สิบ ล้านโทเค็นครับ และในส่วนของการซื้อขายก็จะมีส่วนที่ถูกหักเข้าไปในส่วนต่างๆ อย่างเช่นการพัฒนาโปรเจกต์ add เข้า Liquidity ต่างๆ ครับ เพราะฉะนั้นในการซื้อขายคุณจำเป็นต้องตั้งค่า Slippage อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าค่อนข้างเยอะเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Royalty Longevity Reserve ก็คือส่วนที่จะนำเปอร์เซ็นต์ในการแลกเปลี่ยนนั่นแหละครับ เข้ามา support ระบบต่างๆกับตัวโปรเจกต์ฮะ จุดมุ่งหมายของทางโปรเจกต์ครับ ก็คือการรักษารูปแบบของผลตอบแทนที่ยั่งยืนให้กับนักลงทุน พร้อมทั้ง เอ พี วาย ที่ค่อนข้างสูงพอสมควร เพื่อสร้างระบบนิเวศของเหรียญ Royal ขึ้นมาครับ ทางทีมงานเนี่ยแม้ในเว็บไซต์ยังไม่มีการเปิดหน้านะ แต่ได้รับการแจ้งมาว่ามีการยืนยันตัวตนและก็ เค วาย ซี ผ่านทาง Interfi เรียบร้อยครับ และกำลังดำเนินการ audit กับทาง CertiK อีกที่หนึ่งครับ Roadmap ในช่วงนี้ครับ ก็ได้สร้าง community ต่างๆขึ้นมา พร้อมทั้งเริ่มการตลาดโปรโมตตัวโปรเจกต์เนาะ หลังจากนั้นครับ ก็เตรียมส่งเหรียญ list เข้าไป ลงแพนเค้กแล้วก็ Exchange ต่างๆต่อไปครับ กำหนดการคร่าวๆของเขาก็คือจะนำการขายเหรียญแบบ Pre-sale ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า เดือนนี้นะฮะ ช่วงปลายเดือนเนาะ หลังจากนั้นครับ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็เตรียมจะ list เหรียญลงใน Pancake Swap ครับ อีกทั้งทางทีมงานครับ เตรียมตัวจะมา เอ เอ็ม เอ สัมภาษณ์แบบพิมพ์ถามตอบนะฮะ ผ่านทางกลุ่ม Telegram Nft Game Thailand ครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายน เวลาประมาณ สองทุ่มบ้านเราด้วยนะครับ พร้อมทั้งมีรางวัลมาแจก หนึ่ง รางวัลนะฮะ สำหรับผู้ที่ส่งคำถามในช่วงเวลาการสัมภาษณ์นะครับ โดยทางทีมงานแจ้งไว้ว่ารางวัลเนี่ยรวมมูลค่าสูงสุด หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ แบ่งการจ่ายเป็น สอง เหรียญฮะ ส่วนของเหรียญ Royal ของโปรเจกต์ครึ่งหนึ่งนะ อีกส่วนครึ่งหนึ่งครับ ก็จะจ่ายเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมติดตามตัวโปรเจกต์กันเพิ่มเติมนะ ในช่องทางต่างๆครับ Discord Telegram และเขาจะมีกิจกรรมการแจกของ Giveaway Airdrop กันอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามย้ำกันอีกทีนะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ลองดูส่วนของผลการตรวจสอบ audit กันอีกทีนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และอย่าลืมวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ